بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับสวัสดีครับท่านพี่น้องทุกท่านนะครับขอต้อนรับท่านพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการอุ่นไอรักบ้านพักพิงนะครับรายการของเรานั้นกลับมาพบกันทุกวันอังคารนะครับในเวลาช่วงเวลาประมาณ 19:15 น.ถึงเวลาประมาณ 19:50 น.นะครับโดยวันนี้นะครับก็ยังเช่นเคยนะฮะพบกับผมวิทยวัฒน์รุ่งแสงนะฮะเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่ในขณะนี้ครับพี่น้องครับพี่น้องสามารถรับชมรายการของเราได้หลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Live นะครับที่ เป็น Facebook ของยาตีมทีวีนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของทีวีผ่านดาวเทียมที่เรารับชมอยู่ขณะนี้ส่งกำลังใจมาได้นะครับทักทายกันมาได้ใน Facebook นะครับหรือว่าถ้ามีน้องท่านใดที่อยากจะติดต่อสอบถามพูดคุยกันในเรื่องของบ้านอาไทยรักนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าบ้านของเรานั้นเป็นบ้านที่อยู่ในโครงการสังคมสงเคราะห์นะครับที่ทางมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้านะครับได้ให้โอกาสต่างๆนะครับในการที่จะนำน้องๆที่เป็นมุสลิมมะนะครับมาให้การอุปการะดูแลแล้วก็ให้ส่งเสียในเรื่องของการศึกษานะครับผมรวมถึงในเรื่องของความเป็นอยู่ทุกอย่างนะฮะ ดังนั้นนะครับพี่น้องครับ หากท่านพี่น้องพบว่ามีน้องๆที่อยู่รอบกายของท่านนะครับหรือว่าคนที่รู้จักกันคนที่ทราบข่าวสารนะครับว่าเป็นน้องที่เป็นน้องชาวกำพร้าเป็นมุสลิมมะนะครับหรือว่าเป็นลักษณะที่ฐานะทางบ้านยากจนนะครับหรือว่าเป็นน้องที่บิดาเสียชีวิตหรือบิดามารดาเสียชีวิตก็ตามนะครับผมหรือจะเป็นกรณีที่ไม่มีความมั่นคงปลอดภัยในที่อยู่อาศัยนะครับแต่ว่าอยากที่จะให้น้องๆเนี่ยนะฮะได้เข้ามาอยู่ในบ้านนี้และก็ต้องการจะส่งเสียน้องๆเนี่ยนะฮะให้ได้เรียนระดับสูงสุดต่อไปนะครับพี่น้องสามารถที่จะเล่าเรื่องราวต่างๆเข้ามานะครับรวมถึงส่งความช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งการบริจาคต่างๆนะครับโดยที่เรานั้นมีช่องทางข่าวสารในการติดต่อนะครับอยู่2ทางหลักๆด้วยกัน ช่องทางแรกนะครับนั่นคือ Facebook ที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้บนสุดนะครับที่มีชื่อว่าบ้านอทัยรักบ้านพักพิงเด็กกำพร้า สื่อนี้นะครับเป็นหนึ่งสื่อในการเป็นสื่อกลางนะครับที่จะประชาสัมพันธ์โครงการข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นณปัจจุบันของบ้านไทยรักนะครับว่าในขณะนี้มีโครงการอะไรมีพี่น้องเข้ามาเยี่ยมอะไรกันบ้างนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของเบอร์โทรศัพท์บ้านของเรานั้นมีเบอร์โทรศัพท์ข้างล่างที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้สีเหลืองครับนั่นคือเบอร์โทรศัพท์ 097 080 2317 นะครับทุกการช่วยเหลือของท่านนะครับทุกความเห็นหรือว่าจะเป็นกรณีที่ท่านอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในบ้านของเราสามารถติดต่อมาได้ทั้ง2ช่องทางนี้นะครับ พี่น้องครับในช่วงแต่ละสัปดาห์นี้เราก็จะมีข่าวสารมาฝากกับท่านพี่น้องนะครับโดยเฉพาะข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับบ้านของเราและแน่นอนครับก่อนจะเข้าช่วงข่าวสารของเรานะครับเรามาเข้าช่วงข่าวสารของยาตีมทีวีกันก่อนเลยนะครับพี่น้องครับกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับโครงการอาหารชุดออนไลน์นะครับครั้งที่ 12 โดยยาตีมทีวีนะครับซึ่งเรานั้นจะนำรายได้นั้นไปช่วยเหลือยาตีมทีวีพี่น้องครับยาตีมทีวีของเรานั้นเป็นหน่วยงานหลักนะครับในการที่จะนำความช่วยเหลือจากท่านพี่น้องชาวมือบนส่วนน้องๆชาวมือล่างนะครับเป็นกระบอกเสียงนะฮะให้กับน้องๆชาวกำพร้านะฮะเมนูที่ขึ้นอยู่หน้านี้นะครับถ้าโดนใจพี่น้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นแกงส้มปลาทูสดนะฮะที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ราคาตามภาพเลยนะฮะแกงเผ็ดเป็ดย่างก็มีนะครับผมแล้วก็มีเมนูอีกหลายหลากมากมายนะฮะที่เรียกได้ว่ารอบนี้เนี่ย9เมนูพี่น้องครับ9เมนูเราจะเปิดรับออเดอร์นะครับจนถึงวันพฤหัสบดีที่10พฤศจิกายน2565นี้นะฮะนั่นคือหมายความว่าณขณะนี้พี่น้องเห็นเมนูที่หน้าจอนะฮะ อยากจะมีส่วนร่วมในการสั่งจะสั่งรายการใดรายการหนึ่งหรือหลายรายการหรือจะรวมกันครบเซตเลยก็ได้นะครับถ้าครบเซตนะฮะมีแถมฟรีนะครับขนมครกสิงคโปร์ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าช้านะฮะ รับออเดอร์จนถึงวันพฤหัสหน้านี้นะครับผมสถานที่จัดส่งตามหน้าจอนี้เลยนะครับโดยเราจะจัดส่งให้ท่านในวันศุกร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2565 ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะโทรสั่งอาหารได้นะครับตามเบอร์หน้าจอที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้หรือติดต่อติดตามเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับดูที่เพจยาตีมทีวีของเราได้เลยนะครับ ครับพี่น้องครับนี่คือโครงการหลักนะฮะที่ต้องประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อยาตีมทีวีนั้นเป็นสื่อกลางในการที่จะดูแลน้องๆต่อไปนะครับมาร่วมกันอุดหนุนน้องๆนะครับพี่น้องช่วยเหลือยาตีมยาตีมก็จะนำรายได้ตรงนี้ไปช่วยเหลือน้องๆต่อไปนะครับ พี่น้องครับและแน่นอนนะฮะในแต่ละสัปดาห์มีท่านพี่น้องหลายท่านครับเข้ามาทำกิจกรรมกับน้องๆบ้านไทยรักโดยเฉพาะการที่เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาดูแลในด้านต่างๆนะครับวันนี้ขออนุญาตนำเข้าสู่ช่วงข่าวสารแรกกันเลยนะครับ ข่าวสารแรกนะครับพี่น้องครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับผมทางบ้านของเรานะครับได้ รับการต้อนรับนะครับโดยคุณกนกพรสุชามังกรแก้วนะครับได้นำตุ๊กตานะฮะและก็นมรวมถึงขนมอร่อยๆนะฮะพร้อมทั้งมอบทุนการศึกษาให้แก่น้องๆบ้านไทยรักด้วยนี่นะฮะพี่น้องครับน้องๆเนี่ยก็ลงมารับกันอย่างน่ารักเลยทีเดียวพี่น้องก็มีน้ำใจนะฮะที่ดูแลน้องๆกับเรานะครับเพราะฉะนั้นนะฮะพี่น้องครับบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะสำหรับทางด้านของคุณนภกรสุดชานะครับมังกรแก้วนะฮะสำหรับการนำตุ๊กตานะครับรวมถึงนมและก็ของขนมอร่อยๆมาให้กับน้องๆขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านพี่น้องครับข่าวสารต่อไปนะฮะเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานี้นะครับทางบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณนะครับครอบครัววงเจริญนะฮะที่ได้นำขนมอร่อยๆนะครับมามอบนะครับพร้อมกับมอบทุนการศึกษาให้แก่น้องๆบ้านไทยรักด้วยนะครับผมนี่คือสิ่งหนึ่งนะฮะที่ท่านพี่น้องได้ร่วมกันและก็มอบให้เนี่ยฮะน้องๆก็มาร่วมกันนะฮะมารับสิ่งของรับตรงนี้นะฮะจากท่านพี่น้องกันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะพี่น้องครับนี่คือโอกาสดีๆที่ท่านได้มอบให้บ้านของเราขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับครอบครัววงเจริญสำหรับขนมอร่อยๆที่นำมามอบให้กับน้องๆทุกๆคนนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีนะครับมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปนะครับ ท่านพี่น้องครับมากันที่ข่าวสารต่อไปนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานี้เองนะครับทางบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณครอบครัวชาวชวัยนะครับผมซึ่งได้นำขนมนะฮะ ที่อร่อยมากๆนะน้องนี่กระซิบมาบอกว่าอร่อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโดนัทแยมโรลบราวนี่นะฮะรวมถึงวัฟเฟิลนะครับซึ่งเป็นวัฟเฟิลฮอทดอกนะฮะหอมๆเลยเนี่ยมาให้กับน้องๆบ้านไทยรักนะครับผมนับว่าเป็นน้ำใจนะที่ท่านพี่น้องได้มอบให้กับเรานะครับบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณทางด้านของครอบครัวชวัยเป็นอย่างยิ่งนะครับขอให้พระอัลลอฮฺตะอาลานะครับทรงตอบแทนความดีกับทุกท่านด้วยนะครับ และมากันที่ข่าวสารต่อไปนะครับท่านพี่น้องครับเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับ บ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับร้านเหมาชานะฮะพี่น้องครับซึ่งร้านเหมาชานี่นะฮะพี่น้องอาจจะได้ยินชื่อหลายครั้งในรายการของเรานะครับต้องบอกว่าร้านเหมาชานี้นะครับเป็นร้านที่บริจาคเป็นเจ้าประจำเลยนะฮะซึ่งก็ได้นำชาไข่มุกนะครับและก็น้ำผลไม้เนี่ยหลากรสชาติหลากหลายสีเลยนะครับมาให้กับน้องๆเนี่ยได้รับประทานกันเรียกได้ว่าน้องๆเนี่ยมีความสุขมากนะครับในการได้รับประทานน้ำจากท่านนะครับผมดังนั้นนะฮะบ้านของเราเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับร้านเหมาชานะครับกับการที่ท่านได้แวะเวียนกลับมานะฮะบริจาคกันเรื่อยๆเลยนะครับขอให้กิจการของท่านนั้นเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับ ท่านพี่น้องครับและมากันที่ข่าวสารที่5นะครับเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่30ตุลาคม2565ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณนะครับคุณอัมพรเหลืองไพฑูรย์นะครับผมซึ่งท่านนั้นนะฮะได้เดินทางมามอบทุนการศึกษาให้แก่น้องๆนะครับแล้วก็ยังได้นะฮะมีโอกาสเล่นแบดมินตันกันกับน้องๆนะครับผมเพื่อสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับน้องๆบ้านไทยรักด้วยนะครับผมสิ่งนี้เนี่ยต้องเรียกได้ว่าพี่น้องเนี่ยนอกจากที่จะมามอบปัจจัยแล้วก็ยังมอบกำลังใจมาให้กับน้องๆด้วยนะครับผมบ้านของเรานั้นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับพี่น้องนะฮะที่เข้ามานะครับสำหรับคุณอัมพรเหลืองไพฑูรย์นะครับผมที่ทั้งมอบการศึกษาและก็ให้กำลังใจแก่น้องๆนะครับขอให้ท่านนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงและก็มีความสุขมากๆนะครับ ท่านพี่น้องครับ5ข่าวสารที่ผมได้นำเรียนกับท่านพี่น้องไปนะครับเป็นการเข้ามาดูแลน้องๆในด้านต่างๆนะครับหากท่านพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับมีความประสงค์อยากจะดูแลน้องๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินต่างๆนะฮะหรือว่าจะเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหาร พี่น้องครับเรามีน้องๆทั้งหมดเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าน้องๆเนี่ยอยู่ด้วยกัน37คนนะครับจากโควต้าที่เราสามารถรับน้องๆดูแลได้50คนด้วยกันดังนั้นเนี่ยก็เสมือนว่าเรานั้นมีลูกอยู่ด้วยกันทั้งหมด37คน รายได้นะครับที่เราได้รับมาแล้วก็จะนำมาบริหารแล้วก็ดูแลน้องๆในทุกความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นอนยันตื่นยันไปโรงเรียนแล้วก็อาหารต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนฮะต้องมีของที่ใช้ไปนะครับแล้วก็หมดไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเนี่ยสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งร่วมกับเราในการที่จะดูแลน้องๆได้นะครับโดยการบริจาคนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางต่างๆรวมถึงช่องทางที่หน้าจอที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นั่นคือบัญชีของเราครับพี่น้องครับบ้านของเรานั้นมีบัญชีนะฮะที่เป็นบัญชีของเราเลยนะครับที่มีชื่อว่ามูลนิธิศรัทธาชนนะครับวงเล็บเพื่อบ้านหทัยรักนะครับเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสาขาโลตัสทาวินทาวน์นะครับเลขที่บัญชีนะฮะ 411-019 090-1 อีกทีนะฮะ 411-019 090-1 โดยทางพี่น้องโอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นโครงการใดๆนะครับก็สามารถจะแจ้งผลการโอนมาได้ที่ 097 080 2317 นะครับและนี่คือช่องทางต่างๆในการติดต่อสื่อสารและก็บริจาคหรือถ้าพี่น้องจะเข้ามาเลี้ยงอาหารก็ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับจองคิวกันไว้แล้วก็เรานั้นจะมีทางทีมแอดมินนะฮะในการที่จะดูแลนะครับท่านพี่น้องว่าท่านพี่น้องจะเข้ามาในวันใดได้บ้างนะครับโดยที่ท่านพี่น้องก็จะได้รับความสะดวกนะครับในการที่จะเข้ามาตรงนี้ด้วยก็ต้องขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างยิ่งทุกท่านนะครับ ท่านพี่น้องครับมีหนึ่งโครงการนะฮะที่น่าสนใจนะครับที่เรานั้นได้ประชาสัมพันธ์กันมาในระยะใหญ่แล้วนะครับนั่นคือโครงการศรัทธาชน Cross Country Run นะครับหรือโครงการพี่ได้วิ่งน้องได้เรียนครั้งที่3นะฮะ ท่านพี่น้องครับตอนนี้เรียกได้ว่าเหลือเวลาอีกประมาณ12วันก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงของกิจกรรมของเรานะครับนั่นก็คือโครงการศรัทธาชน Cross Country Run หรือพี่ได้วิ่งน้องได้เรียนนะครับผมซึ่งในครั้งนี้นะครับเราก็จะจัดกันนะฮะณสโมสรบึงสิงห์สเตเดียมตำบลหมอนทองนะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราต้องบอกว่าพี่น้องครับเรานั้นได้มีโอกาสในการ survey นะฮะหรือว่าเข้าไปดูเส้นทางในสถานที่วิ่งจริงกันมาแล้วนะครับผมและแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยถ้าหากท่านพี่น้องนั้นมีความประสงค์ที่อยากจะสมัครนะฮะสมัครเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับเรายังรับกันในทุกรุ่นเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกนะครับนั่นก็คือรุ่น5กิโลเมตรหรือ fun run นะครับ ตรงนี้นะฮะรุ่น5กิโลเมตรเนี่ยค่าสมัครก็จะอยู่ที่500บาทด้วยกันนะครับหรือจะเป็นรุ่นต่อไปนะครับนั่นก็คือรุ่น mini cross country นะครับตรงนี้นะฮะจะมีระยะกิโลเมตรก็คือ10กิโลเมตรนะครับผมค่าสมัครเนี่ยจะอยู่ที่600บาทนะฮะสถานที่ในการวิ่งภูมิประเทศนี่ตามภาพเลยนะครับพี่น้องครับอันนี้คือภาพนะฮะที่ทางทีมงานของเรานั้นได้ไปวิ่งนะครับ survey นะฮะเกิดขึ้นนะครับเมื่อประมาณวันที่23ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองโอ้พี่น้องครับ ช่วงนั้นเนี่ยบรรยากาศต้องบอกว่า แดดนะฮะกำลังดีไม่แรงมากนะครับในช่วงนั้นเนี่ยฝนไม่มีนะฮะถนนนะครับก็ทุกอย่างนะฮะดีมากแล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะอันนี้เป็นภาพที่ให้พี่น้องเนี่ย ได้ดูกันเบื้องต้นก่อนนะครับและแน่นอนนะฮะเดี๋ยวช่วงที่2ของรายการของเราในวันนี้เราจะจัดเต็มอิ่มนะฮะโดยวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษในช่วงที่2กันต่อไปนะครับผมซึ่งต้องบอกว่าจะมาสัมภาษณ์กันนะครับถึงบรรยากาศของการวิ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับเมื่อวันที่23ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมซึ่งก็ขออนุญาตนะฮะนำเรียนกันในช่วงต่อไปนะครับท่านพี่น้องครับก่อนที่จะเข้าช่วงต่อไปนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะขอพักชมโฆษณาสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปนี้มาสัมภาษณ์กันแบบเจาะลึกเลยนะครับว่าในช่วงของวันที่23ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมานี้นะครับทางทีมงานของเรานั้นเข้าไป survey สถานที่ในภาพนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างลักษณะของการวิ่งหรือว่าการเตรียมตัวก่อนที่จะถึงวันวิ่งในอีก12วันข้างหน้านี้จะเป็นอย่างไรนะครับพบกันช่วงหน้าสำหรับช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ